เออถ่ายให้สองคนเลย
ถ่ายทั้งสอง นะขยับไปหน่อย
หนูโอ้ยพับผ้าดิเบาๆลูกเบาๆแขนชนแขนนะลูก
อ่ะนี่มันพับไม่ได้
อ้าวเอามา ได้กี่ตัวละ
อันนั้นได้หกตัวแล้ว
พับแบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวก่อนจะดูการ์ตูนดูวิดีโอพับผ้าก่อน โอเคนะ
เอ้ย ติดแล้ว
ไปยกไปใส่ตะกร้าตัวเอง
โอ๊ย แต่ว่ากางเกงอันนี้มันพับไม่ค่อย เสร็จแล้ว
โอเค พับไปยกไปใส่ตะกร้าตัวเอง ค่อยๆยกไป จะได้หาใส่ง่ายๆ เก่งมาก พยายามได้เยี่ยม โอ้โห สุดยอด ไวมาก ชินะ เป็นไงบ้างลูก แต่งตัวได้เลย หนาวอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี่ล้างน้ำนี้ก่อน เออ ครับ อืม โหเก่งจริงๆเลยอะ ล้างตูดด้วยนะ ตูดจาน ตูดจาน <laughs> เออ ชีวิตผู้น่าสงสาร ค่ะ
มันใหญ่เกินไปไหมเนี่ย
ใหญ่ไหม ไม่ใหญ่หรอก
ใหญ่มากเลย
ทำได้ โอ้ เก่งนะเนี่ย แป๊บเดียวเสร็จเลยอะ
แม่
ครับ
พรุ่งนี้ขอทำไอติม
ฮะ
พรุ่งนี้ขอทำไอติม
อ๋อ ได้ได้ อยากทำไอติมอะไร รสชาติอะไร ล้างก่อน ล้างก่อน ล้างทีละคันก่อนลูก
รสส้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเนี้ย อันเนี้ยไม่โอเค อันนี้ล้าง ล้างทีละคันก่อน กลับมาล้างใหม่ กลับมาล้างใหม่ เอาทีละคัน เออ ล้างทีละคัน ถ้าล้างเยอะๆเป็นจุกๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยเอี่ยม แต่ถ้าล้างทีละคันมันเอี่ยมแน่นอน เออ ไม่ต้องรีบ มันเย็นค่อยๆไป
อุ้ยแม่
อันนี้ทำไมครับ ให้ลง YouTube ไหมครับ ให้ลง Facebook ไหมครับ ฮะ ให้ลงไหมครับ หรือว่าให้ลงแค่พ่อนี่คนเดียว
เอ้า
ลงได้ใช่ไหมครับ <laughs> นี่นะครับ มืดแล้วนะครับ มืดก็ต้องทำครับ เอี่ยมไหม เอี่ยมไหม เออ ดูด้วยเด้อ นี่ มีอารมณ์ดีนะครับวันนี้ เต้นไปนะครับ เพลงเกมนะ
ช่วยด้วย
ครับ
ช่วยด้วย อันใหญ่
ทำได้หมดแล้ว เก่งมาก ถูด้วยนะ ถูด้วยนะ เออ ดูด้วยมันมันเปล่า ถ้ายังมันก็ล้างให้เรียบร้อย สองน้ำ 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 ลืมน้ำหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ มันต้องวางยังไงนะช้อนน่ะ เอ๊ะ มันใช้อย่างนั้นนะคะ กรรไกรอ่ะ เออ จับให้มันถนัดมือลูก
แค่นี้
เอาอีก เอาอีก ยังไม่หมดหม้อค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกการติดตามและการรับชมค่ะ
ถ่ายคลิป